สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับการวอลแคน นะครับผม โอเคมา ไอ้ข้ามีอาร์คด้วยเหรอ
โอ้ฟัก
เฮียเฮียเฮีย เฮ้ย แน่แน่ เฮ้ยไหวเปล่าตรงนู้นอะ เฮ้ยเขาเก็บได้ด้วยโคตรโหด เฮ้ยอย่างเงียบดิเฮ้ย
ไอ้มิก มิก
สัตว์เอ้ย โอเคมา
ไอ้มิกอยู่ป่ะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มีอยู่มั่งไอ้ที่อ่ะ
เฮ้ย เล่นเร็วเล่นเร็วแม่งระเบิดเลย
โอ้ไม่เข้าว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ใครเฮ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวพอไหวพอไหว เออเยี่ย
ไหวกันดิเฮ้ยคำพูดอย่างวะ
ไอหมีเล่นเมา
ไอ้ข้าไม่โหดว่ะ ที่สองอ่ะดิ
มึงอยู่ดิ
เฮ้ยระวังมันบุกเร็วระวังบุกเร็ว หืมระเบิดอมยิ้มกันด้วยนะ ในบีแน่เลยวะกูว่า
วางนะ
เออวางเลย
Bomb has been planted.
เฮ้ยหมาเหรอยิงอะไรกันวะเฮ้ยเอ้าอยู่ในบี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหอย่างงี้ หุยข้าวเก็บเยอะเว้ย
ขาวโหดเว้ย นิดนึงอ่ะเออ
เฮ้ย
ข้าวเล่นเองอ่ะ
เฮ้ยแทน หือ กูไม่น่าวิ่งไปเลย
ไหนอยู่ไหน
แทน
เฮ้ยหน่อยไม่ตายวะเฮ้ย เอาไปเลยไปเลยไปเลยเข้ามาเข้ามา โอ้ย สามผิดไม่เข้ามาวะ
เขาเสียงให้
ไอ้เหี้ย
ชะชะ
ชี้ชี้ ดูแท่นให้หน่อย
แทนไม่รู้ว่ามีเปล่า แทนลงเอ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มวกกูไปแล้วแม่งเอ้ย
ไม่โดนวะ
เหี้ย ล่างล่างล่างบิด
เอ้ยเชี่ยบีบักบีบักเอ้ยในบีในบีเลยอะไม่ใช่บีบัก เชี่ยบนตีนวะ เออสวย
เฮ้ยครับพาบิมันโหดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิในบีอะ
มีเราปลาแค่นี้กันมี อยู่ไว้อีกนิดนึงอีกนิดนึง หนึ่งสองปลาแม่ง ไปยังมีดูดิ
เฮ้ยอยู่กลางอากาศเลย เฮ้ยบุกเร็ว
วางบีวางบี
ไอ้ข้าววางเอเหรอ
วางวางบีวางบี
ไอ้ข้าววางอ้าวไปแล้วไปแล้ว
บีบักบีบัก
โอ้โห
อ่าไม่ใช่หรอ
เย่
สลัดดิ
สลับสิฮะ
กินเฮียสลิป อะไรของมันวะเนี่ย โอ้แขนเฮียเนี่ยกดแม่งเลย แป๊บ
มัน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 ยาอ่อนมาวะ เออเด็ก
เตะว่ะ
ปะ
มันเตะหาแค่